ไปไปเอาเหล็กลงแล้วจะได้กลับบ้าน มามามาเอาเหล็กลงไป จะได้กลับบ้านเพราะมันจะค่ำแล้วนี่จะมีธุระทางอื่นอีกนี่
โอเคนะโอเคพัน
ก้อนไม่ไปช่วยก้อนบ้าง
โอเคโอเค
ไม่ได้เจอเรื่องยาแค่นี้นะ
มันไม่ต้องช่วงละ
ไปเดี๋ยวเอาเหล็กลง นี่เอาเหล็กลงไว้นี่ ไปเอาของลงนะทุกท่าน ไปเอาเหล็กลงเดี๋ยวรอรถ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 มารถมารถมาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรถ เอาเลยมานี่ รถรถรถจับไว้ก่อนอย่าเพิ่งให้มันไหล เออจับไว้ก่อน
ไม่ไม่ได้ไหน
นี่นี่นี่กับเพื่อนมันนี่ เออ
เอออยู่ตาได้เป็นไงบ้างอยู่ได้
เฮ้ยเอ้ยมันหลังคาอีกแล้วโอ้โห สองรอบเลยหลังคานี่ เฮ้ย ขูดหลังคาอีกแล้วนี่สองรอบเลยนี่
เอามายกก็ค่อยคนละข้าง เด็กก็ยกสูงเลยนะ
อ่ะมาเอานี่อ่ะ
มานี่มารับเอาลูก
จะได้ไม่ต้องขูดหลังคานี่
เอาได้บอกคนละข้างกับลุงเลย บอกไปไว้กันหนูสิบล้อนะ ไว้สิเรียเลี้ยงสิบล้อเหรอ เดี๋ยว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 รถสิบล้อ
อืม
ต่างวันต่างต่างต่าง
ต่างดีเนาะ
เดี๋ยวเราก็จะขน เหล็กลงเรียบร้อยแล้วก็จะเดินทางกลับนะทุกท่าน
โอ้ไม่มาหมดหรอก
อะไรกินซื้อเหล็กอยู่ไหน ขอดูหน่อย
อยู่ในนี้แหละเอาเดี๋ยวดูเอา
โลเข้ามาเยอะตลอดโล อ๋อเรามาเยอะตลอดเออหมดจะได้ความร้อนนะ อะไรเราตั้งมาเยอะก็มาหวดกันเนอะเองเป็นหัวเสือก่อนเจ้า
เดี๋ยวเก็บอันนี้ออกก่อนนะเพราะเพิ่นจะเดินไปห้องน้ำลำบากนะทุกท่าน
แน่อะไรเจออะไรมาห้างอะไรโจ้เลยแน่อะไรมาห้างกันเลย อะไรตั้งมาเยอะ
ยังเมื่อหือไม่แห่
อ่า
ก็เขามากว่าเลย
โอ้ล่ะ ดี
อืม เออโอเคนะ
เจ๊เอฟได้ก็มีเราโอนโทรศัพท์เดียวแต่กันแต่กัน
ตัว
แล้วมัน